Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะวันนี้ก๊อฟแก๊ปอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 ที่หน้าร้านก่ำโรสนี้เลยค่ะซึ่งเป็นอาหารนะคะจากประเทศฮ่องกงต้องบอกเลยค่ะว่าเมนูแต่ละอันเนี่ยน่าทานมากทั้งหมูกรอบหมูแดงตายแล้วตายแล้ววันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปจะมาตามถามเซเลบริตี้แต่ละท่านนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาชอบเมนูอะไรที่ร้านนี้แล้วถ้าเปรียบตัวเขากับเมนูที่เขาเลือกเนี่ยอะไรจะน่ากินกว่ากันแต่ก๊อฟแก๊ปเนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้ค่ะ ว่าเมนูในร้านน่ากินกว่าก๊อฟแก๊ป <laughs> เล่นตัวเองแล้วไปสัมภาษณ์ดีกว่าไป
จะดีเหรอ
ยั่วยวนชวนชิมซะขนาดนี้ล่ะ Bangkok Gossip แล้วก็เลยต้องขอมาชิมกันถึงที่ละแต่ก่อนจะไปชิมกันล่ะก็ต้องไปเมาส์กับเจ้าของร้านกันซะหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะคุณกุ๊กคุณเดช
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านไหนชื่อคุณกุ๊กคะ
ท่านนี้ค่ะท่านนี้ค่ะ
คุณเดชล่ะคะ
ผมครับ
แล้วใครเป็นเจ้าของร้านก่ำคะ
เจ้าของเหรอคะทั้งสองคนค่ะ
วันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมาอยู่ที่หน้าร้านก่ำร้านนี้เนี่ยขายอาหารนะคะสไตล์ไหนคะ
เป็นสไตล์ฮ่องกงนะคะหรือ Cantonese นะคะก็เป็นร้านแรกในประเทศไทยที่มีย่างนะคะเป็ดย่างหมูย่างนะคะต้นตำรับค่ะนำมาจากฮ่องกงเลยค่ะ
นอกจากเมนูอาหารที่ใส่อยู่นี่คือต้มหูหรือบอกอะไรคะเนี่ยใหญ่มาก
กลัวมองไม่เห็นค่ะกลัวมองไม่เห็นค่ะ
ต้มหูใหญ่กว่าเสื้ออีกนะคะมาทางคุณเด็ดบ้างนะคะเมนูที่ร้านที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคือเมนูอะไรคะ
ที่ร้านก่ำเนี่ยก็จะดังพวกของบาร์บีคิวทุกอย่างนะครับเช่นเป็ดย่างหมูแดงนะครับแล้วก็ไก่ซีอิ๊วครับ
มิชลิน7ปีซ้อนมิชลิน7ปีซ้อนนะคะ
โอ้ยโหแล้วพูดให้อย่าแล้วก็เดินจากไปล่ะเปลี่ยนไปถามสาวเตยกันดีกว่า
วันนี้มาร้านก่ำค่ะชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษคะ
ปกติแล้วชอบห่าน
ห่านลองว่า <laughs> เมนูห่านเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปกับตัวเราเนี่ยเราคิดว่าอะไรอร่อยกว่ากันคะ
ก็ต้องลองชิมเนาะ
ให้ชิมส่วนไหนดีล่ะคะพี่เตย
ลองดูว่าคนไหนมาแล้วถูกใจให้เลือกได้
ห่านร้องไงนะคะ หมู
อย่าสิอย่าแกล้งสิ
มากันทั้งเล้าเลยนะครับเนี่ยพักโฆษณากันดีกว่าละช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
วันนี้นะคะร้านกลับมาเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์มีทั้งเมนูหมูกรอบเป็ดนะคะแล้วก็ยังมีหมูแดงด้วยชอบเมนูอะไรคะคุณดีดี
ส่วนตัวเดินชอบหมูกรอบค่ะ
การกินหมูกรอบค่ะมันจะต้องมีเสียงที่มันกรอบ เวลาคุณดีดีเนี่ยได้สัมผัสรสชาติของหมูกรอบมันกรอบแบบไหนคะ1 2 3
กรวมก ร่วม
โอ้โห ติดคอไหมเนี่ยไม่ติดคอนะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะมาร้านกับเนี่ยนะคะ เมนูเขามีหลายอย่างมาก แต่ที่ขึ้นชื่อเนี่ยบาร์บีคิวนะคะ ทั้งหมูแดงแล้วก็หมูกรอบชอบทานอะไรครับพี่ชี
ก็ต้องกรอบสิคะ มันดังกรอบ
อ๋อชอบหมูแดงค่ะ แบบนิ่มๆ จุซี่เลยค่ะ
แล้วตัวเรากับหมูกรอบอะไรกรอบกว่ากันคะ
โอ้หมูสิคะ เพราะว่าพี่อะนุ่มค่ะไม่กรอบ
ไม่ยุ่ยใช่ไหมไม่ยุ่ยใช่ไหม
ไม่ยุ่ยยัง
ถ้าหมูกรอบอะเสียงมันจะยังไงครับเวลากินแล้วกรอบ คุณปอบ้างค่ะ อย่ายอมนะคะ ตัวเราค่ะกับหมูแดงความจูซี่เนี่ย เรากับหมูแดงอะไรจูซี่กว่ากันคะ
เราสิคะ เพราะว่าเราเนี่ยผิวแน่นเด้งดึงกว่าหมูแดงอีกนะคะ
เต็มไปด้วยสารเติมเต็ม
ไม่มีค่ะธรรมชาติเลยค่ะ
แต่ก็คงไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษนะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ